เห็นหน้าเห็นตาเห็นขา
ไม่เห็นขาอ่ะ
ให้พูดด้วยหรือเปล่า อ้าวสวัสดีครับลูกๆเมียทั้งหลายแหล่ ตอนนี้กำลังซื้อของช้อปปิ้งอยู่นี้ เจ้าเดินตามค่อยที่
ต้องเดินก่อนไปไปไป
ตอนนี้กำลังช้อปปิ้งซื้อกระเป๋า คอม นะ เรียบร้อยแล้ว ครับ
อ่ะ อ่ะบอกหน่อยนี่ที่ไหน
แล้วตอนนี้ที่เบสบาย
โอ้ไม่เห็น
ตอนนี้มาเที่ยวห้าง มาซื้อของ หล่อหรือเปล่าวะมันหล่อหรือเปล่าวะ
อ้าว
ตอนนี้พ่อสิพามาเบิ่งในครัวบรรยากาศในครัวที่มอง
สิแนะนำเพื่อนร่วมงานกันบ่เอาแนะนำ
เดี๋ยว แล้วตอนนี้ก็ ในครัว
นี่ในครัว
ที่ของพ่อ
เอาที่มองได้นี่
ทำงาน นี่ก็
นี่เก็บหม้อ
ของไว้มอ
เออ
ไว้มอ
มองล้างจาน
อันนี้ก็คุณนายรจนา
นี่ คุณนายรจนาบ๊ายบายให้กล้องแน่
สวย
บ๊ายบาย
คุณนาย
คุณนายค่ะ อันนี้อันไม่เป็นคุณนายนะคะเด้อคุณบ่ได้ค่ะ
<laughs>
ไอ้ก็ทำงานอยู่ในครัวนี่แหละค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็
ต่อ
เตาพัดเตาทอดมารยายไป
เออ
นี่ก็เตาพัดเตาทอด
เป็นเสียง เป็นที่หลักในครัว
นี่เตาเนาะในครัว
อันนี้เตา อันนี้เตาเนาะ
<laughs>
กระบอกไปเบ้าอย่างไก่แค่กระบอกใกล้ๆไม่เคย
เอา เบ้าแม่บ้านนี่
วันนี้ตอนนี้อยู่ในร้านไทเฮา
อ่า
ตอนนี้กำลัง
เอาโชว์โชว์โชว์
ตอนนี้เป็นผู้จัดการร้าน
เป็นผู้จัดการร้าน
เป็นผู้จัดการร้านตอนนี้สิพาเที่ยวในร้านมุมมอง
เอาใส่เบิ่งกันอยู่
มุมมองในร้านไทยมันถือคนได้เด้อล่ะ
เอา
ไทยถือคนได้เนี่ยไทยคนได้เนี่ย
เอา กระเบื้องร้านกันนะ
ตอนนี้ก็อยู่ในร้านอยู่นี่ก็ตกแต่งเพิ่งเปิดได้บ่นาน
อืม
เปิดได้หน่อยๆนี่ก็คือไทยรูปมูนี่ไปให้ทางบ้านเบิ่งเป็นได้ลูกงามบ่
เออ งามงามงามอยู่
พอรอบ่
รอรอรอ
มางานมาพอกันพาเบิ่งบรรยากาศในร้าน
เออ
บรรยากาศในร้านนี่ตกแต่งนี่แหละคือไทยเฮานี่แหละ
ไทยเฮาคือเมืองไทยบอเบิ้งนี่นี่เห็นเนาะคือเมืองไทย
เมืองไทยเนี่มานี่
นี่เบิ่งอันนี้ซะก่อนแนะนำนี่บอกนี่
ตรงนี้ก็อันนี้ก็คือช้าง
เบิ่งรูปสร้าง
ช้าง
เท่าใดก่อเท่าใดก่อบอกเขากันดู
อะ
เท่าใดรูปสร้างฮู้อยู่บ่
รูปสร้างนี่ประมาณ300,000นี่ 300,000 300,000 บาทนี่
300,000 โบ้ย สั่งมาจากไสก่อ
อันส่ง สั่งมาจากพุ่นละเมืองแพร่
เมืองแพร่
เมืองแพร่ของเชียงใหม่พุ่นละส่งมาเลยเพิ่งตกแต่งมาใหม่ๆไทยใส่คนน้ำแน่
อ๋อ งามขนาด เอออยู่โอ้ยคนบ่เสียดอกคนยังอยู่
ๆย่านเสีย ตอนนี้กันนี่ช่างนี่ช่างนี่ตกแต่งการตกแต่งของเขาแกะสลักนี่300,000
อืม
บาทนี่ซื้อมาตั้ง
300,000
โชว์ซื้อนี่แล้วหนึ่งฝรั่ง้กับมือจิ้มหักเบิดดอกจักหน่อยนี่
โอ
มานี่ก็มา
หน้าร้านเบิ่งหน้าร้านกันหนูเบิ่งบาร์ก่อนเบิ่งบาร์
นี่
อ้าวขึ้นไปเบิ่งบาร์
ตอนนี้ก็ผู้ไทยนี่ก็สาวสวยคือกันจากไทยแลนด์
นี่
ตอนนี้ก็บาร์นี่ขายเหล้าขายเบียร์แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้ขาย
นี่ บ่ทันได้เปิด
อนาคตต่อไปนี่พ่อสิกินเบิ้ลละเหล้าพวกนี้ ได้มาพ่อสิกินเบิ้ลละนี่ว่าให้เลี้ยไว้รอด
อย่าให้เจ้าของร้านเผลอแม่นบ่
ว่าแต่เจ้าของร้านว่าได้กินอย่างเดียว
กินนั่นโลด
นี่นะบรรยากาศของไทยเรา
ปาเบิ่งข้างนอกเบิ่งข้างนอกกันหนูว่านี่อ้าวไป อ้าวย่างไปเบิ่งข้างนอกหน้าร้านเป็นจั่งใด
นี่ก็ออกมาข้างนอกแล้ว
นี่เบิ่งหน้าร้าน
นี่ละอเมริกา
บรรยากาศอเมริกาเป็นจั่งซี้ล่ะ
บรรยากาศยังที่ละนี่
นี่ทายบ่มีหยังดอกมีแต่ลานจอดรถกับรถแค่นั้นล่ะ
ตลาดจอดรถ
บ่มีหยังมีแต่รถกับลานจอดรถ อากาศก็ร้อนร้อนคักกว่าเมืองไทยอีก
แม่นผู้ใดเบาเนาะบาท เป็นไง
นี่หน้าร้านโอ๊ยบ่ทันได้เสียบป้ายเปิดร้านอยู่
บ่แม่นว่า ร้านของไทยเฮา
เออ
เอากดมาเนี่ย
อ้าว แล้วแม่นบ่